จากดงตาลบ้านเพชรบุรี ไม่เคยลืมคนดี จากพี่มาอยู่เมืองหลวง น้องต้องทิ้งมา ข้าวในนาไม่ค่อยออกรวง ขอบใจที่ยังเป็นห่วงซาบซึ้งสวง คนห่วงคอยหา กลับดงตาลสงสารพี่รอ เก็บเงินยังไม่พอ รักจริงก็จะรีบไปหา ตัดอกตัดใจ กลับไปบ้านเราดีกว่า กลับมาทำงานบ้านนา กรุงเทพเมืองฟ้าขอลาห่างไกล พี่จงรอนวลละอ้ออยู่ที่เขาวัง ลั่นทมดอกขาวสะพลัง น้องได้ฟังแล้วยังสุขใจ รำพันรำพึง คิดถึงน้องมากแค่ไหน คงไม่นานเท่าไร ให้คอยบันได
ใช่แล้วครับนี่เป็นการตกแต่งนะครับให้เข้ากับชาดกในเรื่องของพระมหาชนกนะครับ
เป็นการบำเพ็ญนะคะความเพียรเป็นบารมีนะคะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะทรงสนพระราชานุทัยนะคะแล้วก็มีการค้นคว้านะคะในเรื่องของพระมหาชนกในพระไตรปิฎกค่ะแล้วก็ทรงแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะตรงจากพระมหาชนกชาดกค่ะตั้งแต่ต้นเรื่องนะคะแล้วก็มีการดัดแปลงเรื่องราวเล็กน้อยนะคะเพื่อให้สามารถอ่านเข้าใจง่ายๆค่ะ
ครับผม This part of the parade showcasing some of the part of the story of Phra Mahachanok, determined to reclaim his lost kingdom, embarks on a perilous journey across the sea.
สำหรับนักแสดงนะคะที่จะเตรียมแสดงเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะก็จะมีการแสดงนะคะ ซึ่งเป็นช่วงของเรืออับปางนะคะ ก็คือเมื่อพระมหาชนกเนี่ยเจริญวัยขึ้น แล้วก็ได้ทราบความจริง ก็คิดที่จะไปค้าขายตั้งตัวนะคะ เอาเงินทุนเนี่ยมาค้าขายนะคะ จึงนำเอาสมบัติกึ่งหนึ่งของพระมารดาเนี่ยไปขายแลกเป็นสินค้าออกเรือไปยังสุวรรณภูมิค่ะ ระหว่างทางในมหาสมุทรนะคะ เรือก็ต้องพายุล่มลงค่ะ ลูกเรือตายทั้งหมดนะคะ แต่ว่าพระมหาชนกนั้นยังอดทนกับความเพียรเจ็ดวันเจ็ดคืนค่ะ แล้วก็ได้พบกับนางมณีเมขลานะคะ เมื่อนางมณีเมขลาได้ต่อข้อธรรมะกับพระมหาชนกจนเป็นที่พอใจแล้ว ก็อุ้มพระมหาชนกไปส่งยังเมืองมิถิลานครค่ะ
ครับถ้าเราพร้อมกันแล้วนะครับ นักแสดงพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงจากอำเภอท่ายางด้วยครับ
บาท ราชยาม เถิดพระนามองค์ภูมิพล มงคลสมัย ทรงลำบากตรากตรำทำเพื่อไทย น้ำไหล ดังพระ มหาชนก ขอคน ไทยใช้ชีวิตอย่าผิดหลัก จงรู้รักสามัคคีทั่วเนื้อทองรู้จักเพียรเพียงพอ ก่อปรองดอง แผ่นดินทองแผ่นดินธรรมยั่งยืน
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะกับการแสดงทศชาติชาดกพระมหาชนกผู้ยิ่งด้วยวิริยะบารมีนะคะก็เป็นนักแสดงนะคะจากโรงเรียนท่ายางวิทยานะคะ
สวยงามมากๆครับ ครับผม
ขอตัวแทนน้องสองคนนะคะรับรางวัลที่ท่านรัฐมนตรีค่ะ
ครับก้าวออกมาสองคนเลยนะครับ
ก้าวออกมาเลยค่ะลูกมาเลยลูก
อ่านะครับ ตัวแสดงหลักของเรื่องเลยนะครับ เป็นน้องๆโรงเรียนท่ายางท่ายางวิทยานะครับขนมาทั้งหมดนะครับ ยี่สิบ กว่าคนนะครับ แล้วก็ทำการแสดงได้สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ อ่านะครับ
น้องเรียบน้องเรียบร้อยมากนะคะ
เยี่ยมมากเลยนะครับ <laughs> นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ อ่าท่าน